เคนเดียหรือไม่มารับ กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Yggdra Chronicle by Bonfire Gathering กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึงตัวละครใหม่แล้วเดี๋ยวจะมาสุ่มกาชากันด้วยนั่นเองนะครับผมคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมของแพะดำคือใครกันนะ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 ซึ่งวันนี้นะครับผมตัวละครที่เข้าตู้ rate up เนี่ยจะมีแค่ตัวเดียวนะครับผมแต่จะมากับคู่หูนะครับผมก็คือเคลนเดียนะฮะแล้วก็ซาร่านะครับผมและอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมที่ได้เพิ่มเข้ามานะครับผมที่ผมคิดว่าอยู่แล้วนะครับว่าต้องมีแน่นอนนะฮะก็คือการเติมเงินสะสมนั่นเองนะครับผมนี่เลยโอ้โหของแท้เลยนะครับผมแต่สิ่งที่เราไม่คาดคิดคือรางวัลสุดท้ายครับผม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผมรับไปเลยเฮเรน่านะฮะนี่แท้งที่ทุกคนต้องการนะครับผมคือแบบ จี เอ็ม บอกต้องการมากใช่ไหมแกเติมเงินเพื่อฉันสิอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมแต่สายฟรีอย่าเพิ่งตกใจแล้วก็เดือดร้อนไปนะทุกคนนะสายฟรีอย่างเราๆนะครับหรือสายเติมน้อยอย่างเราๆนะครับผมไม่ต้องกลัวไปประมาณวันที่หกมั้งทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเฮเรน่าจะเข้าตู้ rate up ปกตินะครับผมอ่าเพื่อนๆก็เพียงแค่รอก่อนละกันนะครับผมแต่ถ้าใครมีงบก็มาจัดก่อนก็ได้เล่นก่อนอะไรประมาณนั้นละกันนะครับผมแต่รางวัลตามทางเนี่ยมีเศษซาร่ามาด้วยนะครับผมก็ดีเหมือนกันนะครับผมเจ้าซาร่าตัวละครตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดคร่าวๆกับสองตัวนี้ได้เหรอก็จะไปสุ่มกาชากันเลยละกันนะครับผมตัวละครซาร่านะครับผมหน้าที่หลักๆของน้องเขานะผมเป็นตัวละครสายสนับสนุนนะครับผมยิงตำแหน่งตัวกลางนะครับผมจะมีจุดเด่นคือการเผาไหม้ลดเกราะเวทเป้าหมายได้นั่นเองนะครับผมและ skill passive ของเขานะครับผมเมื่อเขาใช้ ulti นะครับผมความเสียหายของเพื่อนๆจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะฮะแต่สำหรับผมนะครับผมมันก็เป็นตัวละครกลางๆแล้วกันไม่ถึงกับเก่งนะครับผมไม่มีก็ไม่เป็นไรละกันนะครับผมอ่าแต่ถ้าเพื่อนๆถามว่าสุ่มมาได้ใช้ไหมสำหรับผมนะนี่คือความเห็นส่วนตัวนะสุ่มมาได้ใช้ครับแต่เอาแค่สามดาวพอละกันนะในได้ใช้ในที่นี้คือยังไงคือเอาไปตีบอสชมรมได้ครับผมบอสชมรมในอนาคตเนี่ยมันจะมีบอสตัวหนึ่งนะครับผมที่ skill ตัวของมันคือถ้าตัวมันเนี่ยโดนเผาไหม้อยู่นะครับจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นและก็จะโจมตีพวกเราเบาลงนั่นเองนะครับอืมทำให้ตัวละครตัวนี้จะไปเล่น combo กับไอมาได้เหมือนกันนะครับผมมันชื่อไอมาหรือไอชาวะเออนั่นแหละสักตัวหนึ่งนะฮะเลยสำหรับผมนะครับผมตัวละครตัวนี้จะสุ่มก็ได้หรือไม่สุ่มก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยตัวละครต่อไปครับผมเป็นตัวแทงที่ทุกคนแบบ อวยเยอะมากๆเลยครับผมเก่งมากๆเลยนะฮะผมก็อวยในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับผมแต่ส่วนตัวในด้านที่อวยเนี่ยมันไม่ใช่ตัวละครที่เอ่อจำเป็นมากมายขนาดนั้นละกันเพราะว่าเกมนี้สำหรับผมเนี่ยครับผมตัวละครที่ควรมีคือตัวละครพวกสนับสนุนที่แบบเอฟเฟกต์ที่แบบแปลกๆอย่างเช่นพวกอาร์พิทแพทริเซียอะไรพวกเนี้ยแต่เฮเรน่านะครับผมไม่ใช่ไม่เก่งนะครับผมมันเก่งแน่นอนครับใน arena เนี่ยโคตร god เลยครับแต่ถ้าใครนะผมไม่ได้โฟกัส arena นะครับโฟกัสแค่ว่าขอแค่ติด master ก็พอ ไม่จำเป็นต้องสุ่มเฮเรนาเลยก็ได้นะครับผมหรือเอาแค่สามดาวพอก็ได้ไม่จำเป็นต้องปั้นสุดนะครับแต่ถ้าใครคิดจะเล่นใน arena แน่ๆครับผมผมรู้สึกว่าเฮเรนาคือ number one แล้วกันนะครับผมคือได้ใช้แน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าในด่านเนี่ยผมอะไม่ได้เล่นอารินเฮเรนาเลยนะครับผมในเซิร์ฟ Japan นะผมใช้มารุรุมาตลอดครับเพราะว่ามันสร้างด้วยกับทีมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอาจจะเปลี่ยนแปลงมาเล่นเฮเลนาบ้างในบางด่านที่มันมีสภาพแวดล้อมที่แบบโดนไฟฟ้าช็อตนะครับผมที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับผมไม่ได้แนะนำว่าเอ้ยอย่าไปสุ่มเฮเลนาเลยผมไม่ได้แนะนำแบบนั้นนะทุกคนนะผมรู้สึกว่าเฮเลนาก็เป็นตัวละครที่เก่งครับเก่งเลยแหละ โอ พี เลยแหละแต่ถ้าแบบใครบางคนนะครับที่รู้สึกว่ามันจำเป็นที่แบบมันเก่งทุกฟังก์ชันเลยเหรอสำหรับผมมันก็ไม่ขนาดนั้นนะฮะบางครั้งมันก็ต้องสลับเปลี่ยนกับมารุรุเล่นอยู่ดีนะทุกคนนะอืมเพราะว่าอย่างที่บอกไปผมเคยอธิบายไปคลิปก่อนๆแล้วตัวละครมันใช้แตกต่างกันครับผมมารุรุเนี่ยมันยังมี skill ช่วยเพื่อนเยอะมากๆเลยแต่เฮเรนามันไม่ได้มี skill ช่วยเพื่อนขนาดนั้นนะครับผมมีแค่ skill เดียวด้วยซ้ำมั้งเออแต่ตัวละครเฮเรนาเนี่ยข้อดีของมันคือมันสามารถเล่นที boost damage ได้ครับผมเคยทำคลิปไปแล้วเหมือนกันอ่าสำหรับการ boost damage เฮเรนานะและเฮเลนาเนี่ยใน arena นี่คือแม่งโคตร god เลยแม่งโคตรแข็งเลยนะฮะและบางกิจกรรมนะครับผมหรือบางฟังก์ชันนะเฮเลนานะครับผมก็ยังจำเป็นในบางจุดๆเล็กๆเหมือนกันนะครับผมเพื่อไปต่อเติมตรงนั้นนะเลยส่วนตัวสำหรับผมนะครับผมผมก็ยังแนะนำมากกว่าไม่แนะนำละกันนะครับเอออันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยเพราะว่าเล่นเกมไม่สนุกละกันนะครับเล่นตัวเพื่อนๆอวยน่าจะมันมากกว่านะครับผมอ่าโอเคละกันเนาะและต่อไปครับผมตัวละครที่ผมน่าจะทุ่มเพชรนะครับผมสำหรับในการปั้นนะผมน่าจะเป็นเจ้าเคนเดียครับเคนเดียตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ผมบอกได้เลยว่า very good มากๆเลยนะครับ damage แรงมากๆเลยนะครับอีกตัวละครหนึ่งนะฮะเพราะว่าเขามี skill ที่จะมอบให้กับวาคิรีของเราคือทะลุผ่านครับคือตีทะลุเจาะป้องกันอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนั่นเองนะครับรวมถึงเขาสามารถไปเล่นกับเอ่อบอสชมรมในอนาคตได้คือบอสเต่าที่มันจะอัปเกรดตัวเองขึ้นมานะครับก็คือการที่ใบ skill ไอ้พวกเต่าพวกกิกี้นะครับผมไม่ให้มาติดยั่วยุใส่เราหรือป้องกันให้กับเพื่อนๆของมันนั่นเองนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็น skill ที่หวังได้นิดนึงเหมือนกันนั่นเองนะครับผมแต่เจ้าเคนเดียตัวนี้คือ damage แรงจริงๆนะครับผมถ้าถามว่าสุ่มอะไรคุ้มสุดในกิจกรรมนี้ผมยังอวยเป็นเคนเดียที่สุดละกันนะครับผมอ่าแต่ที่บอกไปครับไม่ใช่สองตัวละครตัวนี้ไม่เก่งนะครับผมมันก็เก่งในหน้าที่ของมันละกันนะจ๊ะแต่เฮเลนาที่ผมพูดไปเนี่ยเฮเลนาไงผมก็เล่นห้าดาวแน่นอนนะฮะเพราะว่าผมมั่นใจว่าในทีมอนาคตของผมใน พี วี พี เนี่ยผมจะเล่นเฮเลน่ายาวๆเลยละกันนะครับในการลงทุนตรงนี้นะอืมแต่ถ้าใครคิดไม่ได้จะเล่น arena มากมายขนาดนั้นนะครับก็สุ่มแค่สามดาวก็พอนะครับมันยังมีแท้งตัวละครที่แบบเล่น combo เวทมนต์ในอนาคตได้อยู่นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเริ่มมาสุ่มกันเลยละกันตอนแรกจะอธิบายแป๊บเดียวทุกคนแต่กลัวเพื่อนๆเห็นภาพไม่ชัดเจนไงก็เลยขออนุญาตอธิบายเยอะนิดนึง <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราเปิดเสียงนิดนึงละกันมาเรารีบไปเลยละกันนะผมในการสุ่มนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยละกันนะฮะขอเจ้าเคนเดียนิดนึงละกันนะครับผมให้ได้ใช้หน่อยโอเคครับข้ามไปเลยจ้ะ ไปกันต่อครับผมรอบที่สองครับมีแมวมาเลยไหมไม่มีแล้วข้ามเลยครับผมเราจะไปกันแบบไวๆเลยละกันนะครับผมมามาไหมเอ่ยไม่ไอ้ได้มาครับผมไอ้สัตว์เลี้ยงใหม่ปะถ้าจำไม่ผิด number two number one อะไรนะมามาสักตัวก่อนเร็วมาสักตัวก่อนเร็วลูก อันนี้คือดองเพื่อเธอคนเดียวเลยนะเคลนเดียฮะรู้ไหมแต่ถ้าจะหลุด rate มาขอเป็นอันนี้ได้ไหมเจ้าสมบัติได้ไหมเจ้าสมบัติก็ดีเอ้ยแมวมาแล้วครับผม ขอเลยครับผมเจ้าเคนเดียครับตอนนี้จังหวะนี้ยังไงครับปั๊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 บ แสงแห่งดวงดาวสถิตอยู่ที่เราปุ๊บมาแล้วครับผมหนึ่งตัวนะฮะหนึ่งตัวละครด้วยกันมารุ้นกันดีกว่าครับว่าจะเป็นอะไรครับเคนเดียหรือไม่มารับชม โอเคครับผมนอก rate มาครับผมเซอร์เบรัสนะฮะซึ่งส่วนตัวสำหรับผมเนี่ยไม่น่าจะได้ใช้มันเท่าไหร่ <laughs> แล้วผมมีลางในอนาคตว่าเซอร์เบรัสอาจจะกลับมาหรือเปล่าเออมาให้ rate up หรือเปล่าโอ้โหแม่งไอ้ดวงเกลือจริงๆ คือขอแบบได้ใช้ไม่ได้หรอแบบพวกหีบสมบัติอะไรอย่างเงี้ยเออได้ใช้หน่อยนะฮะเคลียนเดียนี่เล่นตัวแล้วนะฮะพอรู้ว่าตัวเองเก่งทีเล่นตัวหน่อยละกัน จี เอ็ม บอกขออนุญาตปรับ rate <laughs> หยอกเล่นนะครับผมไปการันตีอีกห้าสิบโลเลยนะฮะอีกยาวนานพอสมควรกว่าจะได้น้องเขาโอ้โห ลำบากแท้วะ ไปกันต่อครับผม ไปกดไปหมด มาไหมแมวเลยไหมไม่มาครับซึ่งถ้าแมวมาเนี่ยคือเท่ากับว่าเราได้เคนเดียแน่ๆแล้วแหละหรืออาจจะมีของแถมอันนี้ก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันครับผม ไปเก้าร้อยครับผมเพื่อเธอคนเดียวมาเลยไหมไม่มาครับผมข้ามไปครับอ่ะขอโทษด้วยนะทุกคนนะถ้าผมสุ่มไวไปนิดนึงแล้วกัน <laughs> โอเคครับ มาเลยไหมไม่มาครับทุกคนไม่มาฮะยังไม่มาครับผมโอ้โหหนึ่งดาวสองดาวมากันรัวๆ เอส เอส อาร์ หน่อยเร็วมาแน่ๆไหมไม่มาครับผมการันตีแน่ๆแล้วช็อตนี้ การันตีแบบสุดซึ้งครับ การันตีแบบสุดซึ้งแน่นอนครับผมสุ่มหนึ่งครั้งไป โอเคไม่ได้ครับผมอันนี้เราขอเก็บเพชรหน่อยละกันนะฮะ <laughs> ไปครับผม มาแล้วครับผมเจ้าเคลนเดียของเรานะฮะมาเป็นที่เรียบร้อยแน่ๆครับถ้าหลุด rate อีกนี่ผมฟ้องเลยนะ ผมโทรหาเลยนะ โทรหาเลยนะช็อตนี้ยังไง มาไหมเคลนเดียจ๋าเรียบร้อยครับผมปิด job เคนเดียไปได้อย่างสวยงามแล้วกันนะฮะอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมเจ้าเคนเดียนี่ของแท้แน่นอนครับผมปั้นไปเลยครับได้ใช้แน่นอนถ้าถามว่าไปใส่ตัวละครอะไรนะผมไม่จำเป็นต้องใส่ธาตุลมก็ดีเหมือนกันนะฮะตัวละครตัวนี้แรงแน่ๆสำหรับเจ้าซาร่าเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสุ่มอีกคลิปหนึ่งละกันนะครับผมอาจจะไปสุ่มคลิปรวมตอนเฮเรน่ามาก็ได้นะครับเดี๋ยวรอติดตามละกันนะครับวันนี้ก็มาสรุปประมาณนี้ก่อนละกันนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปโยนหน้าครับผมคลิปโยนวันนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับเอ้ยอันนี้ลืมเข้าไปกิจกรรมเลยแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยมาอธิบายอีกทีนึงแล้วเจอกันครับบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.